จะมารีวิวเจ้า ACCORD คันนี้นะครับ เป็น สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สิบเจ็ด นะครับ หรือว่า G เก้า นั่นเอง แต่ว่า Minor Change เรียบร้อยนะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ราคานี้เนี่ยออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมได้รับส่วนลดไปเลยสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท อยากออกรถนะต่างจังหวัดก็ออกได้ ออกง่ายนะครับผม แล้วก็มีบริการส่งรถไปต่างจังหวัดด้วยนะ ทั่วประเทศไทยเลยนะครับผม อ่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะ มาเริ่มดูกันเลยก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม สวัสดีช่องความเพอร์เฟกด้วย อ่า ก็วันนี้นะ อยู่ที่ เพอร์เฟคคาร์ นะครับ ซอยลาซาแปดสิบเจ็ด นะครับผม บางนากรุงเทพนะครับ วันนี้นะ จะมารีวิวเจ้า ACCORD คันนี้นะครับ เป็น สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สิบเจ็ด นะครับ หรือว่า G เก้า นั่นเอง แต่ว่า Minor Change เรียบร้อยนะ ค่างวดเนี่ยผ่อนไม่เกิน หมื่นสองพัน แล้วกันนะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะครับผม รวมโปรแล้วเนี่ย ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ราคานี้เนี่ยออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมได้รับส่วนลดไปเลยสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท ฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับผมไม่เก็บเลยมูลค่ามากกว่า สองหมื่น บาทด้วยกัน แล้วก็อยากออกรถนะต่างจังหวัดก็ออกได้ ออกง่ายนะครับผม แล้วก็มีบริการส่งรถไปต่างจังหวัดด้วยนะ ทั่วประเทศไทยเลยนะครับผม อ่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะ มาเริ่มดูกันเลยก็ ACCORD คันนี้นะครับผมเป็นไงดูโฉมหน้าก่อนนี่นะ ไฟตาเพชรเรียบร้อยนะ อี แอล ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปในรุ่นของเขาเนาะแล้วก็มีตัดหมอกด้วยนะ ก็เอาเรื่องสภาพก่อนแล้วกันเรื่องสีก็โอเคนะผมอ่าให้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนี่แล้วก็อาจจะมีเนี่ยรอยขนมงขนแมวอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เดี๋ยวมันขัดออกอยู่แล้วนะ แล้วก็อ่ะต่อไปก็เป็นตัวยางนะครับผมตัวยางก็นี่เลยขอบสิบแปดนะ ปียี่สิบดอกตืบๆนะดอกตืบๆกันเลยอ่าโอเคอ่ะมาต่อโดยนี้สภาพโดยรวมนะเป็น dimension ทางด้านซ้ายนะครับผมก็กระจกด้านข้างมีไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็นี่พ่วงด้วย Honda Lane Watch ด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดูกันว่าภายในเป็นไงบ้างนะ เดี๋ยวไปดูออปชั่นเรื่องภายในนี้นี่เห็นไหม <laughs> มือจับจับปุ๊บเปิดล็อกทันที นี่นะ keyless keyless กุญแจ keyless เรียบร้อยแล้ว ก็อันนี้เป็นภายในโดยรวมนะเดี๋ยวให้ดูกัน ก็เบาะหนังนะครับผมก็ธรรมดานะสำหรับ Honda ก็ถ้ารถภายนอกดำภายในก็จะสว่างนะก็เป็นสีเบจนะครับผมนี่มีลายไม้ด้วยสวยๆเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่นิดนึงเป็นไง หัวน็อตนะ สวยๆเนียนๆแผ่นเพจนะครับผม อ่ะมาดูนี่กันบ้าง รถเราเนี่ยก็ต้องถามว่าเออมีชนหนักมีพลิกคว่ำมีอะไรไหมอ่ะดูกันให้ชัดเลยนะผมเพราะว่า เราเนี่ยดูกันมาแล้วนะถ้าเกิดมีเนี่ยเราจะแจ้งเลยอ่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะแต่เนี่ย ให้ดูกันขนาดนี้ถ้าเกิดว่า ออกรถไปแล้วนะแล้วมาเจอว่ามีชนหนักมีพลิกคว่ำกอไม้หรืออะไรอย่างเงี้ย ซื้อคืนเต็มราคาเลยนะครับผม อันนี้ไม่ต้องห่วงนะเรามีเอกสารรับรองนะเป็นลายลักษณ์อักษรเลยแล้วก็มีสคบคุ้มครองผู้บริโภคหน่อยนะอ่านด้านหลังเป็นไง กว้างไหม ผมว่าสีมันดูแบบสีมันดูสว่างแล้วมันทำให้แบบ รถดูกว้างขึ้นด้วยนะ อ่าคร่าวๆประมาณนี้นะยิงก็ เหมือนกันหมดเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีตำหนิก็ผมจะแจ้งนะแต่คันนี้ไม่มีตำหนิผมดูมาเรียบร้อยนะ ก็อันนี้เป็นด้านท้ายกันบ้างนะไฟลายเส้นสวยงามนะครับผม อ่าดูก่อนมีอะไรมั่งอ่าด้านหลังนะมีกล้องหลังมาให้นะครับนี่อ่ะ ก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวดูท้ายกันสักนิดนึง เป็นไงท้ายเก็บของ กว้างขวางนะผมว่าน่าจะได้สัก ถุงก๊อฟสักสองสามถุงได้นะ ประมาณนี้อ่ะดูด้านท้ายกันนิดนึงมีอะไรบ้างนี่ล้ออะไหล่ครบครบ ล้ออะไหล่นี้น่าจะไม่เคยลงเลยนะแล้วก็อ่ะอุปกรณ์แม่แรงนะ มีครบหมดเลยทั้งซ้ายทั้งขวานะใส่มาให้เรียบร้อยแล้วก็อ่ะนี่ ดูดูตำหนินิดนึงว่ามีไหมอ่ะไม่เป็นไง ซีลยาแนวนะครับสีไข่ไก่สวยงามนี่ทั้งด้านขวาด้านเนี่ยด้านท้ายเนี่ยให้ดูนิดนึงอ่ะเห็นไหมด้านลึกลงไปเห็นไหม อ่าเป็นไงสีสวยไหมเดิมๆนะนี่ทั้งซ้ายขวาหลัง ครบถ้วน สวยงามจริงย้ำราคาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมก็คันนี้เป็น Honda ACCORD สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สิบเจ็ด นะปี สิบเจ็ด ก็ คันนี้ผ่อนไม่เกิน หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วกัน ราคานี้นะครับผม เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทดอกเบี้ยเนี่ย เราจะเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ออกรถง่ายๆเลย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรีดาวน์ได้นะครับผมแล้วก็ออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย ส่วนลดถึง ห้าหมื่น บาทกันไปเลยนะอ่ะเดี๋ยวมาดู ภายในกันบ้าง เป็นไงสวยไหม เดี๋ยวเอาง่ายๆเดี๋ยวเริ่มจากที่ประตูก่อนแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวผมเข้ามานั่งก่อนนะอ่ะนี่ เริ่มจากที่แรกเลยนะโอ้โหดูดิลายไม้สวยมากนี้นะมี memory seat ให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็ จดจำที่นั่งได้สองได้สองจุดเลยสองตำแหน่งเลยนะสมมติว่าอ่ะ แฟนอ่ะแฟนขับคนนึงอีกคนนึงก็ไม่ต้องแย่งกันนะแล้วก็นี่ถัดลงมาเป็น กระจกไฟฟ้าสี่บานนะก็ออโต้ฝั่งคนขับหนึ่งบานนะครับผมแล้วก็ กระจกพับด้านข้างก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันอ่ะ ต่อไปเดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างนะ เป็นไงนี่ผมอ้วนนะเนี่ยผมนั่งสบายมากเลยนะอ่ะลืมลืมลืมนี่ เบาะไฟฟ้านะครับผม เบาะไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะแล้วก็อ่ะสตาร์ทรถกันนิดนึง จริงๆ Accord ก็ออปชั่นเยอะนะ อ่ะเดี๋ยวไล่ก่อนเลยแล้วกันนะ ให้ให้ดูเลขไมล์ก่อนดีกว่าลืมไม่รู้ไม่รู้บอกแล้วไมล์มันอาจจะลืมก็ได้อ่านให้ดูเลขไมล์เลขไมล์หกหมื่นแปดนะ นี่เลขไมล์แท้นะไม่กลับไม่กอเลย ตรวจสอบได้นะครับผมผมยินดีให้ตรวจสอบเลยนะ เดี๋ยวเบาแอร์สักนิดนึงอ่ะ เป็นไงเลขไมล์หกหมื่นแปดไมล์น้อยมากคันนี้อ่ะพวงมาลัยก่อนละกันพวงมาลัยก็มี multifunction ทั้งสองฝั่งเรียบร้อยนะครับฝั่งขวาก็จะเป็น cruise control เนาะฝั่งซ้ายก็ปรับ พวก เกี่ยวกับตัวเครื่องเสียงพวกอะไรอย่างงี้นะมี รับสายโทรเข้าโทรออกได้นะปรับจากหน้าจอเครื่องเสียงได้เลยหรือว่าจะปรับตรงนี้ อ่ะเห็นไหม ได้หมดเลยนะ Accord ก็จะมีจอแยกมาสองจอเนาะ ก็ตรงนี้ก็ เป็นระบบ touch screen หมดแล้ว อ่ะเป็นไง ก็ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับผมบลูทูธอะไรได้หมดเลย ต่อสายอ่ะมีต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยต่อสาย ยู เอส บี ก็ได้นะครับผมก็ อ่ะหน้าจอกว้างขวางเนาะ ถัดลงมาตัวแอร์นะครับตัวแอร์ก็ แยกสองฝั่งแล้วนะครับผมปรับได้เลยนะเผื่ออ่ะฝั่งคนนั่งข้างขี้หนาวหน่อยก็ปรับเพิ่มให้เขาอย่างนี้ได้นะเป็นไงหรือว่าจะ sync แล้วก็ปรับคู่กันเห็นไหมตัวเลขขึ้นพร้อมกันหมดเลยนะ เป็นเป็น auto อีกแล้วอ่ะขึ้นมากด auto ก็ได้จบๆไป แล้วก็มีอะไรไล่ลงมา นี่ตรงนี้ก็มีสาย ยู เอส บี นะเห็นไหมครับ อ่ะเสียบแล้วก็เชื่อมต่อฟังพวก Apple CarPlay พวกอะไรอย่างนี้ได้เลยนะ แล้วก็เป็นเรื่องเกียร์อ่ะ เกียร์ก็ตรงนี้มีมาให้เรียบร้อยนะ อย่างนี้เลยแล้วก็ตรงนี้เป็นม่านหลังไฟฟ้านะอ่ะนี่เดี๋ยวกดให้ดูเป็นไงข้างหลังขึ้นมาไหม อ่ะให้ดูข้างหลังนิดนึง สวยงามนะนี่ ก็ภายในก็ถือว่าค่อนข้างหรูเลยนะครับผม กับค่าตัวหมื่นสองนะผ่อนเดือนละหมื่นสองราคาเต็มเนี่ยเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท ยังไม่จบนะยังไม่จบเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องต่อ อ่ะก่อนมาดูห้องเครื่องนะย้ำราคาอีกสักรอบหนึ่ง สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สิบเจ็ด นะครับผม G เก้า Minor Change เรียบร้อยไฟตาเพชรนะก็ผ่อนเดือนละไม่เกิน หมื่นสองพัน เป็นไงด้านหน้า ครบครบเลยครบครบเลย เปียกๆด้วยนะผมเพิ่งตกไปอ่ะ ไล่กันมาดูหัวน็อตนิดนึงเป็นไง บอกเลย มีเก็บสีมาบ้างแต่ฝาเดิม ขับรถก็ต้องมีสะเก็ดหินโดนบ้างอยู่แล้วนะครับผมก็อ่ะแค่นี้เลยนะ รถไม่ได้มีชนหนักอะไรมีแค่นี้เลยก็อ่ะไล่มานะครับตามเนี่ยจุดเมนอาร์ค รอยม้า คิว ซี โรงงานอะไรเหมือนเดิมอ่ะคานซ้ายคานหน้าอะไรเหมือนเดิมหมดเลยนะครับผม สวยแล้วก็ตัวนี้ฝากระโปรงเป็นโช้คอัพด้วยเนาะ เปิดง่ายไม่หนักคุณผู้หญิงอะไรก็เปิดง่ายนะจริงๆฝาก็มันก็ไม่ได้หนักมากอยู่แล้วนะตัวนี้นะไม่เหมือนพวกกระบะหรือ พี พี วี นะครับผมก็ ฝาเดิมมีมอกมีอะไรเรียบร้อยเนาะ อ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวสรุปนิดนึงแล้วกันนะครับผมก็ คันนี้นะครับผมเป็น Honda Accord สองจุดศูนย์ อี แอล ปี สิบเจ็ด G เก้า Minor Change เรียบร้อย ผ่อนไม่เกิน หมื่นสองพัน ผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปีหรือ แปดสิบสี่ งวดเลยนะครับผม ออกรถง่าย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะเดือนนี้ เอาไปเลยส่วนลดอีก ห้าหมื่น บาทนะครับผม แล้วก็นี่ยังไม่จบ พูดมาเยอะแล้วไม่มีอะไรปากเปล่าเลยแต่พูดไปแล้วนะ ตอนแรกว่ามีรับประกันนะ นี่ก็เป็นสมุดรับประกัน Service Book จากบริษัทของเราเองนะครับผมก็จะมีหมดเลยทั้ง อ่าดูก่อนปกติไม่ได้เซลล์นะ ไม่รู้มีอะไรบ้าง นี่มียี่ห้อนะ มีสีมีเลขตัวถังอะไรประมาณนี้อ่ะเกี่ยวกับตัวรถแล้วกันนะ แล้วก็ ก่อนออกนะครับผมมีตัวเช็คทั้งหมด ยี่สิบเก้า รายการเลยนะครับผมประมาณนี้เลย แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยมีหมดเลยนะครับผมแล้วก็มีรับประกันจาก Perfect เองด้วยนะ ก็คันนี้ปี สิบเจ็ด ใช่ไหมอ่ะปี สิบเจ็ด นี่เลย หก เดือนหรือ หมื่น กิโลเมตร แต่ว่า ถ้าใครอยากมีเพิ่มนะ เราจะมี เกี่ยวกับบริษัทที่เขาทำแล้วกันนะ ก็ตอนนี้รับประกันได้สูงสุด สอง ปีหรือ สองหมื่น โลก็ จะเป็น ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ย เข้าศูนย์เนี่ยได้เลยนะเข้าศูนย์นั้นเลย เช่น ออกรถ Honda Accord คันนี้ก็เข้าศูนย์ Honda ได้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ใครชอบนะครับผมฝากไว้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับผม ผมฝากเลยแล้วผมขอฝากช่องนิดนึงนะ Perfect Car รถมือสองกรุงเทพเป็นภาษาไทยนะครับผม ใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด subscribe ไปด้วย หรือว่าใครไม่ชอบเนี่ย พิมพ์คอมเมนต์บอกผมได้นะ มือใหม่ มือใหม่ ขอโทษที เดี๋ยวไว้ครั้งหน้า มีโอกาสจะมาแก้ตัวใหม่ ถ้าไม่มีใครว่างเดี๋ยวผมมาเอง วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ